ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ สวดมนต์อย่างไรในเมื่อไม่มีเวลา สำหรับคนที่อยากสวดมนต์แต่อ้างว่าไม่มีเวลานั้น เรื่องนี้มีตัวอย่างของอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านมีงานมาก มีเวลาพักผ่อนน้อยเพียงวันละสี่ชั่วโมง ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มีทั้งงานสอนหนังสือ งานวิจัย งานบ้านต้องดูแลทุกเรื่องสารพัด ครั้งหนึ่งท่านได้มาวัด เพื่อถวายความรู้ภาษาญี่ปุ่นให้แก่พระอาจารย์ เสร็จแล้วท่านยังได้มีโอกาสได้สนทนาธรรม ท่านจับหลักได้จากที่พระอาจารย์ท่านแนะนำ จึงได้ตั้งใจว่า ต่อไปนี้จะนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวัน แต่ก็มีปัญหาอยู่ว่า คือมีงานมาก มีเวลาน้อย ท่านก็บอกว่า ตื่นเช้าออกจากบ้านมาสวดมนต์ บทอิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ จบหนึ่งก็ใช้เวลาราวๆหนึ่งนาที จะสวดวันหนึ่งให้ได้ร้อยจบ ถามว่าแล้วจะเอาเวลาไหนไปสวดมนต์ตั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมง ท่านก็บอกว่าที่บ้านมีรถหนึ่งคัน ตอนเช้าก็ให้พ่อบ้าน ขับรถไปส่งตัวเองขึ้นรถเมล์เพื่อไปมหาวิทยาลัย เวลาเดินไปก็สวดในใจไป พอขึ้นรถเมล์ก็ยืนสวดมนต์ในใจไปเรื่อยๆ ตรงจุดไหนที่เรายืนอยู่คนเดียว ก็เปล่งเสียงสวดมนต์เบาๆ แต่ถ้าจุดไหนมีคนอยู่มาก เราก็สวดในใจ คนอื่นจะได้ไม่แปลกใจ แทนที่จะปล่อยใจให้คิดฟุ้งซ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าได้ผลเกินคาด ลองคิดดูซิว่า ในแต่ละวันในขณะที่เรากำลังเดินไปนั้น บางทีก็ใจลอยคิดนั่นคิดนี่ บางทีกำลังขับรถอยู่ ก็ใจลอยบ้าง เขาไม่ให้โทรศัพท์ขณะขับรถ ก็ใช้บลูทูธคุยไร้สาระไปเรื่อยเปื่อยบ้าง ซึ่งจะพบว่าเวลาไร้สาระของเราในแต่ละวันนั้นมีมาก ซึ่งเมื่อมาทบทวนดูให้ดี เวลาเหล่านี้ที่เรายืน เดิน นั่ง นอน หรือแม้กระทั่งตอนเข้าห้องน้ำ เราก็สามารถสวดมนต์ได้ด้วยทุกเวลา แทนที่จะปล่อยให้ใจไปคิดเรื่องอื่น การระลึกถึงพระรัตนตรัย คือการแสดงความเคารพ เราจะนึกสวดมนต์ไปในใจ ขณะอาบน้ำอยู่ก็ได้ ไม่ว่าจะล้างหน้า แปรงฟัน อาบน้ำ จะทำอะไรอยู่ ก็สวดมนต์ไปด้วยได้ทั้งนั้น หรือจะกินข้าว แล้วนึกถึงพระรัตนตรัยก็ย่อมได้ โดยให้นึกว่า เรี่ยวแรงกำลังที่เกิดขึ้น จากอาหารมื้อนี้ เราจะใช้ในการทำความดี โดยระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย ระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างนี้ก็เป็นการรับประทานอาหารอย่างถูกหลัก ถูกวิธี อานิสงส์ผลดีเกิดตลอดเวลา เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ฉะนั้น เราจะไม่มีข้ออ้างว่า ไม่มีเวลาสวดมนต์ หรือไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมอีกต่อไป เพราะสามารถทำได้ทุกอริยาบถ จนถึงตอนนอน โดยก่อนนอนก็ให้เราสวดมนต์ไปเรื่อยๆ หลับไปในอู่ทะเลบุญ นิ่งแล้วก็หลับไปในสมาธิ เมื่อตื่นเช้ามา ก่อนอื่นก็ให้เรานึกถึงพระรัตนตรัย นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วสวดมนต์บทสั้นๆก่อนในใจว่า อิติปิโสภควา ก็ได้ อรหังสัมมา ก็ได้ หรือนโมตัสสะ ก็ได้ จากนั้นก็ค่อยลุกขึ้นจากที่นอน มีหลายท่านที่ถามว่า การสวดมนต์ออกเสียง กับไม่ออกเสียงแบบไหนจะได้บุญมากกว่ากัน ในที่นี้ก็พึงพิจารณาว่า หากสถานที่เอื้ออำนวยให้เราสวดมนต์แบบเปล่งเสียงได้ ย่อมจะส่งผลดีต่อตัวเราเอง ลองเปรียบเทียบกับในทางที่ไม่ดี การที่เราคิดจะด่าว่าเขา กับการที่เราด่าว่าเขาออกไปแล้ว เมื่อเปล่งเสียงพูดออกไปแล้ว ย่อมส่งผลมากกว่า เพราะเขาได้ยินว่าเราด่าเขา แม้ว่าทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นจากใจก่อนก็จริง แต่พออยู่ในใจมันแรงแค่ระดับหนึ่ง พอเปล่งวาจาออกไปแล้ว มันก็จะแรงเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง ส่งผลทางลบมากขึ้นไปอีก ยิ่งถ้าลงมือทำ มันก็หนักขึ้นไปอีก เช่นคิดจะทำร้ายเขา ก็ส่งผลลัพธ์ให้ใจไม่ดี พอพูดว่า ฉันจะเล่นงานแก ผลก็ยิ่งหนักขึ้น แต่พอลงมือทำร้ายเขา ผลก็เกิดขึ้นรุนแรงที่สุด เพราะฉะนั้นแล้ว ในทางบวกก็เช่นเดียวกัน อย่างการสวดมนต์ เราจะสวดมนต์ในใจ เพราะสถานที่ไม่เอื้ออำนวยก็ได้ แต่ถึงอย่างไร ทำก็ดีกว่าไม่ทำ แต่ถ้าสถานที่เอื้ออำนวย ก็อยากจะให้สวดมนต์ออกเสียงจะดีกว่านะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องตะเบงเสียงดัง ให้สวดปกติ สบายๆ แล้วใจก็จะยิ่งสงบ การสวดมนต์นี้ นับว่ามีประโยชน์มาก ว่ากันว่า แม้กระทั่งความโกรธ ก็ยังระงับด้วยการสวดมนต์ได้ พระอาจารย์ท่านได้เล่าให้ฟังว่า ท่านมีประสบการณ์สมัยที่เรียนอยู่คณะแพทย์ โดยปกติท่านเอง จะเป็นคนไม่ค่อยโกรธใครง่ายๆ คือค่อนข้างมีอารมณ์ดีพอสมควร เพราะเข้าวัดฟังธรรมตั้งแต่เรียนอยู่สมัยมัธยมปลาย แต่ก็มีอยู่คราวหนึ่ง ที่เพื่อนทำไม่เข้าท่า เขาไม่รักษาคำพูด ทำให้เกิดความเสียหายมาก ท่านจึงรู้สึกโกรธ แต่ไม่พูด โกรธแล้วนิ่ง คิดว่าไม่พูดจะดีกว่า เพราะถึงแม้จะพูดต่อว่าไป ก็ไม่มีประโยชน์ เขารู้อยู่แล้ว ว่าเราไม่พอใจเขาเรื่องอะไร ท่านจึงกลับไปที่หอพักคณะแพทย์ ซึ่งตอนนั้นนักศึกษาแพทย์ ตั้งแต่ชั้นปีที่สี่ขึ้นไป ทั้งหมดจะต้องอยู่หอพัก เพื่อต้องคอยดูคนไข้ และอยู่เวรกลางคืนบ่อยๆ เมื่อกลับถึงหอพัก ก็รีบปิดประตูห้อง เสร็จแล้วก็สวดมนต์ออกเสียง ทำวัดเช้าเลย โยโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ ประมาณ สิบห้า นาที พอสวดเสร็จก็เช็คใจตนเอง ความโกรธของเรามันหายไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังเหลืออีกตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น จึงเริ่มสวดใหม่อีกหนึ่งรอบ เบ็ดเสร็จสองรอบ ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมง แล้วกลับมาเช็คใจตัวเองดูอีกครั้ง เออ มันสบายใจขึ้น ความโกรธหายไปประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเอง พอสวดมนต์เสร็จ เปิดประตูห้องออกมา ก็เจอเพื่อนคนที่ก่อเรื่อง ยืนรออยู่หน้าห้อง ซึ่งเขามายืนรอตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อาจจะมาทันฟังสวดมนต์จนจบไปรอบหนึ่งแล้วก็ได้ แล้วเขาก็มาขอโทษ และแสดงการขอโทษด้วยการชวนไปเลี้ยงข้าว ซึ่งตอนนั้นเราก็ยิ้มออกแล้ว เพราะความโกรธมันหายไปถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี นี่แหละคือถือว่าการสวดมนต์มีค่ายิ่งใหญ่นัก มีผู้กล่าวไว้ว่า บ้านจะร่มเย็น เพราะพลังการสวดมนต์ ครอบครัวใดอยากให้บ้านร่มเย็น รู้สึกอบอุ่น แม่บ้านอยากให้พ่อบ้านกลับบ้านตรงเวลา และครอบครัวสงบร่มเย็น ก็ให้สมาชิกในครอบครัวลองสวดมนต์ร่วมกัน ขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งเรื่องราว คือมีแม่บ้าน รู้สึกว่าพ่อบ้านเลิกงานแล้วไม่ค่อยกลับบ้าน จึงเกิดปัญหาในครอบครัว มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้ง แม่บ้านไม่รู้จะทำอย่างไร จึงตัดสินใจไปกราบพระอาจารย์ เพื่อขอคาถา พระอาจารย์จะให้พระเครื่องมาองค์หนึ่ง ไม่เล็กไม่ใหญ่ แล้วก็บอกแม่บ้านว่า พอพ่อบ้านกลับมาถึงบ้าน ให้นำพระเครื่องนี้ใส่ปากอม จะเกิดเมตตามหานิยม แม่บ้านก็ทำตาม เพราะอยากจะพ้นจากปัญหานี้เสียที วันต่อมา แม่บ้านก็ทำงานบ้านเป็นปกติ ถึงเวลาพ่อบ้านกลับจากทำงาน พอพ่อบ้านเปิดประตูรั้วปุ๊บ แม่บ้านก็นึกถึงคำพระอาจารย์สอน หยิบพระเครื่องใส่ปากอมทันที ปรากฏว่าเวลาอมพระอยู่ในปาก มันจะพูดไม่ถนัด โดยปกติแม่บ้านจะชอบบ่น พูดจุกจิกจนพ่อบ้านเกิดความรำคาญ จึงไม่อยากกลับบ้าน พาให้ทะเลาะกันเป็นเรื่องราวใหญ่โต พอแม่บ้านหยิบพระใส่ปาก จึงบ่นไม่ถนัด ทำให้เลิกบ่นไปโดยปริยาย พอเลิกบ่น พ่อบ้านก็รู้สึกสบายใจ บรรยากาศในบ้านก็เริ่มดีขึ้น ครอบครัวก็กลับมาสมัครสมานสามัคคีกันดั้งเดิม นี่ก็คือผลดีของการหยุดพูดในทางที่ไม่ดีเท่านั้น แต่ถ้าเมื่อใดที่ครอบครัวรวมพลังกันสวดมนต์ ทำความดีทั้งพ่อแม่และลูก ผลลัพธ์ที่สุดวิเศษ ก็คือบ้านจะมีบรรยากาศที่อบอุ่น สงบ ร่มเย็น ส่งผลทั่วทั้งบ้าน ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตจะออกมาดี ถ้าปลูกไม้ดอก ก็จะออกดอกสวยงามเป็นพิเศษ แล้วทำท่าจะบานได้หลายวันกว่าปกติ ซึ่งผลจากพลังเสียงสวดมนต์ของทุกคนในบ้านรวมกันนั่นเอง ที่เคยบอกว่าเด็กและผู้ใหญ่มีช่องว่างระหว่างวัย พ่อแม่อยากจะพูดคุยกับลูก ก็ไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรดี แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่คุยได้เสมอหน้ากัน คือเรื่องธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้แก่ผู้เฒ่า ก็สามารถคุยกันได้หมด เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า คนที่มาวัดมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ล้วนมาได้ทั้งนั้น มาแล้วก็ดีทั้งครอบครัว พ่อแม่ก็สอนลูกได้ ชักชวนกันพูดคุยเรื่องธรรมะ จิตใจก็เบิกบาน ชวนมาสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยกัน มีกิจกรรมที่ทุกคนในครอบครัว สามารถทำร่วมกันได้ และถ้าบ้านไหนมีห้องพระ ก็ให้ถือโอกาสทำวัดสวดมนต์เย็นร่วมกัน ถือว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมความสุขภายในครอบครัว ทำให้ครอบครัวอบอุ่น เกิดความสมัครสมานสามัคคีกันมากขึ้นด้วย ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่า สำหรับผู้ที่เริ่มสวดมนต์ ถ้าเป็นเด็กก็ให้เริ่มจากบทสวดอรหังสัมมาสัมพุทโธ ซึ่งเป็นบทสวดที่ทุกคนสวดกันได้อยู่แล้ว เพราะต้องสวดที่หน้าเสาธงก่อนเข้าเรียนทุกเช้า แล้วสวดต่อด้วยนะโมตัสสะ ถ้าขึ้นชั้นประถมตอนปลาย อายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ขวบ ก็ให้สวดบทอิติปิโสภควา ใช้เวลาเพียง สองถึงสาม นาทีก็จบบท ถ้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาแล้ว ก็ให้สวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นให้ได้ ยิ่งใครเคยบทเรียนสามเณรภาคฤดูร้อน ก็ให้พยายามสวด จนคุ้นเหมือนกับการท่องสูตรคูณ ท่องอักขยาน ท่องบ่อยๆเราก็จะชินไปเอง พอชินแล้วเราจะซึมซับเข้าไปในตัว อีกหน่อยเราก็จะสวดมนต์ได้สบายๆ ถ้าสวดทุกวันไม่เกินหนึ่งเดือน ก็สามารถสวดได้คล่อง การสวดมนต์เป็นเรื่องที่ดี โดยมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ออกมาแล้ว แล้วการสวดมนต์ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถือว่าเป็นพลังงานด้านบวก ที่เกิดขึ้นกับตัวเราด้วย ซึ่งจะเห็นได้ว่า การสวดมนต์ก็เท่ากับการส่งความสุข ให้กับตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะส่งความรัก ความปรารถนาดี ให้กับผู้อื่นได้อีกด้วย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ ที่ไม่มีประมาณได้เลยทีเดียว น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ